วันนี้เนี่ยนะครับพี่คำว่าดาวสภาในรูปแบบเดิมๆที่พวกเราเคยรู้จัก
อืม
นะครับเช่นสไตล์คุณชวนคุณอภิสิทธิ์คุณเฉลิมอะไรที่เป็นดาวอภิปรายทั้งหลายกระทั่งคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่พื้นที่ของดาวแบบเดิมอีกแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าคุณจุรินทร์นะครับพยายามที่จะใช้มุกเดิมนะครับก็คือเรียกพาดหัวข่าวนะครับจอมกู้สีชมพูอะไรเงี้ยแต่มันกลวง
ครับ ครับ
นะครับแต่มันทำให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับในสังคมคนรุ่นใหม่เขาต้องการดาวสภาที่ทำงานหนักทำงานจริงแล้วข้อมูลแน่น
อืม ครับ
นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเขาทำได้ตามที่หัวหน้าพรรคเขาพูด
อืม ครับ
นะครับคราวนี้พรรคอื่นนะถามว่าถ้าจะมาแซะกันว่าโน่นนี่นั่นน่ะผมว่าวันนี้นะครับต้องไปปรับปรุงการทำงานของของสสในพรรคแหละรวมถึงกระบวนการบริหารจัดการในพรรคด้วยนะ